นี่นะคะก็จะเป็นตัวกระทะรุ่น Diamond X Series ของเรานะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะอ่ะเดี๋ยวแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะจะมารีวิวกระทะโคเรียคิงรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะจากการที่จอยได้เห็นจากในรูปนะ จะบอกว่าสวยเป็นลายเพชรคือสวยเลยนะ เดี๋ยววันนี้จอยจะมาแกะกล่อง แล้วก็จะดูไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะว่าของจริงเนี่ยเขาสวยยิ่งกว่าไหมนะ แล้วก็จะมาดูกันด้วยว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะคะ นี่ก็คือจะเป็นกล่องกระทะของเรานะคะ ซึ่งยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เปิดตรงไหนเลยนะ คือกล่องใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกที่ทุกคนเห็นในกล้องเลยนะ ก็จะเป็นนี่เลย เดี๋ยวจอยจะมาบอกทีหลังนะคะ ว่ามันคืออะไรนะ แต่ที่แน่ๆมันคือของแถมแน่นอนแหละ แล้วก็นี่ค่ะตัวกระทะของเรา แค่นั้น นี่นะคะก็จะเป็นตัวกระทะรุ่น Diamond X Series ของเรานะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะอ่ะเดี๋ยวแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือตะหลิวนะคะ แน่นอนว่าทุกรุ่นที่เราซื้อมาที่เป็นของโคเรคิงอ่ะเขาจะแถมตะหลิวมาให้อยู่แล้วเนาะ และนี่ก็คือกระทะ แช่แดน นี่นะคะเป็นลายเพชรที่อยู่ด้านในนะ ปกติแล้วเนี่ยรุ่นก่อนที่จอยซื้อมานะคะ จากที่ทุกคนเคยเห็นในคลิปทำอาหารของจอยเนี่ย รุ่นที่จอยใช้ตอนก่อนจะไม่มีเป็นลายเพชรที่ด้ามกับด้านในกระทะนะ แต่รุ่นนี้คือแบบสวยอะดูแบบไฮโซไหมทุกคน <laughs> นี่นะคะเป็นลายเพชรแบบคือสวยมากแล้วก็ด้ามจับด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตะหลิวนะคะ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นแบบเดิมเลย เป็นซิลิโคนนะ แบบนี้ เดี๋ยวทีนี้นะทุกคนเดี๋ยวจอยอ่ะจะลองเอารุ่นก่อนหน้านี้ที่จอยใช้มาเปรียบเทียบให้ดูนะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่ที่เราซื้อมานะ จะสังเกตว่ามีลายเพชรรอบๆนะคะโอ้ยนี่จอยเพิ่งเห็นมีแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตาแบบยี่ห้อของเขาอ่ะ เขียนว่าโคเรียคิงคือสวยนะ แล้วก็มีแบบเพชรๆด้วยอ่ะ อ่ะถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าเลยที่จอยใช้ทำอาหารอยู่ทุกๆวันนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยจอยใช้มาได้จะปีหนึ่งแล้วแหละทุกคน ก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ เคยรีวิวแกะกล่องไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้เลยนะ ก็ตัวนี้นะคะจะสังเกตว่าตรงนี้เขาไม่มีสลักเป็นลายยี่ห้อของเขาเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเรียบๆ ซึ่งทีนี้เราจะมาดูด้ามจับกันนะ รุ่นใหม่ด้ามจับเขาจะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบ เหมือนเหมือนสามมิติอ่ะ อันนี้คือด้ามเก่า เห็นไหมคะว่ามันต่างกัน อันนี้จะมีความนูน นี่ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสลักแบบโคลีคิง อย่างนี้นะ ส่วนอันเนี้ย ไม่มีนะคะ อ๋อ มีเหมือนกัน มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นด้านหลังกระทะนะคะ ทุกคนดูดิ วิบวับวิบวับอะคือสวยมากเลยนะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูสี่ขั้นตอนก่อนเริ่มใช้กระทะครั้งแรกนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องเอากระทะเนี่ยตั้งไฟอ่อนนะ วันนี้จอยใช้ที่หนึ่งร้อยองศานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการหยดน้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะ เดี๋ยวจอยก็จะกะเอาเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ อ่ะจอยใส่ไปประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วผิวหน้าของกระทะเลยค่ะ ก่อนที่จอยจะเอามาเริ่มใช้งานนะคะ จอยได้เอาไปล้างแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนที่สามนะคะ เขาบอกว่าเมื่อกระทะของเราร้อนแล้วเนี่ยให้ ยกลงจากเตาค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลย อย่างที่สี่นะคะ ให้เช็ดน้ำมันบนผิวหน้าออกจากกระทะด้วยผ้าสะอาดหรือกระดาษทิชชู่ค่ะ เดี๋ยวจอยก็จะเอากระดาษทิชชู่นะคะ ซับน้ำมันออกเลย คือเช็ดออกให้หมดเลยนะ เท่านี้นะคะ กระทะของเราเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดไข่ดาวกันดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะติดกระทะหรือเปล่านะคะ อันดับแรกจอยก็จะเปิดไฟค่ะ จอยก็จะใช้ไฟเบานะคะจอยใช้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ ในส่วนของกระทะนะคะ เขาก็จะมีเอ่อเหมือนเป็นกระดาษนะคะ แนะนำการใช้งานต่างๆนะ ในส่วนอื่นๆอย่างเงี้ย ถ้าใครนะคะที่ซื้อมาแล้วก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมกันดูได้เลยนะ เดี๋ยวจอยจะลองตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ไข่เขาเซตตัวสักนิดนึงนะคะ จะจะเอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนค่ะ ให้เขาอบให้ไข่แดงเขาสุกนะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดไหม ถ้าอย่างเงี้ยติดแน่นอนทุกคน คือมันจะต้องใช้ตะหลิวอะ นี่นะคะ ช่วยนิดนึง อ่ะ ดันดันนิดเดียวพอ นี่นะคะ เห็นปะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนใช้งานครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะลื่นไหลแบบนี้แหละ แต่ว่าจอยไม่รู้ว่าถ้าเราใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจอยอยากจะมารีวิวตัวเก่าที่จอยเคยใช้ให้ดูนะ เพราะนั้นน่ะจอยใช้มาหลายเดือนมากๆแล้วนะว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ ซื้อมาแรกๆก็จะไหลลื่นแบบนี้ ถ้าใครอยากดูรีวิวหลังจากนี้นะคะ สักสี่ ห้าถึงหกเดือนเนี่ย ก็กดติดตามจอยไว้เลยนะ จอยจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นยังไงเมื่อกี้นี้มีคนโชว์เซียนนะคะ ทุกคนกับไข่เนาะ มันก็เลยแตกนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าครั้งแรกของการใช้งานเนี่ยเขาก็จะลื่นในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวจะปิดไฟเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ ลื่นแบบไม่มีส่วนไหนที่ติดกระทะเลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะจะพาทุกคนไปดูของแถมที่จอยได้มากันค่ะว่าเขาคืออะไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของแถมนะคะที่จอยเลือกมาจริงๆแล้วเขามีให้เลือกนะคะ น่าจะสามหรือสี่อย่างเนี่ยแหละเนาะจอยก็จำไม่ได้แล้วแต่จอยเลือกมาเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ ที่ใช้หุงในไมโครเวฟเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย เขาบอกว่าตัวนี้นะคะหม้อหุงข้าวอันเนี้ยมีมูลค่าสองร้อยหรือสามร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละทุกคนจอยขออภัยด้วยนะคะ ที่จอยจำไม่ได้ <laughs> นี่นะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาใช้ยังไงล่ะคะ แล้วก็ดียังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าจอยจะมาทำรีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะดูแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะคะ ความจุนี่น่าจะประมาณหนึ่งลิตรมั้งทุกคน นี่อันนี้เป็นทัพพีนะคะ แล้วก็แบบนี้ ด้านในนะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งของแถมแล้วก็ตัวกระทะเนี่ย จอยซื้อมาในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งเราด้วยทุกคน สั่งจาก Shopee นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาถามจอยได้เลย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ